ภาพถ่ายใบเล็กในลิ้นชักลับ ไม่ได้แค่เปิดเผยความลับ แต่ฉีกถึงความเชื่อทุกอย่างที่ผมเคยมีเกี่ยวกับคำว่าบ้านและครอบครัวให้แหลกละเอียดเป็นเสี่ยงๆ มันไม่ใช่แค่เศษกระดาษเก่าๆ แต่มันคือบาดแผลที่ฉีกขาดหัวใจของผมออกเป็นชิ้นๆ และทำให้ผมรู้ว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ผมอาจเป็นแค่ตัวแทนของใครบางคน ตัวแทนของความรักที่พ่อแม่ไม่อาจลืมเลือน ผมชื่อต้น ผมเติบโตมาในบ้านที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ พ่อกับแม่รักกันดีเสมอ พวกเขาไม่เคยทะเลาะกันเสียงดัง ไม่เคยแสดงความโกรธเกรี้ยวต่อหน้าผม คำว่ารักถูกพร่ำบอกอยู่เสมอ และอ้อมกอดอันอบอุ่นก็มักจะคอยปลอบประโลมในทุกวันที่ผมเหนื่อยล้า ผมเชื่อมาตลอดว่า ผมคือทุกสิ่งทุกอย่างของพวกเขา คือผลผลิตของความรักที่บริสุทธิ์และมั่นคง แต่ภายใต้ผืนผ้าแห่งความสุขที่ดูเหมือนไม่มีที่ติ มันกลับมีรอยเย็บปะที่ไม่อาจซ่อนเร้น รอยเย็บปะที่เกิดจากบาดแผลฉกรรจ์ที่บ้านหลังนี้ไม่เคยได้รับการเยียวยาอย่างแท้จริง ผมเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติเมื่อโตขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรหรอกครับ แค่ความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ถูก เหมือนมีกำแพงบางๆกั้นระหว่างผมกับพ่อแม่เสมอ แม้พวกเขาจะรักผม ดูแลผมอย่างดี แต่ผมรู้สึกได้ว่ามีความลับบางอย่างที่พวกเขาไม่เคยเปิดเผย บางครั้งผมเห็นแม่เหม่อลอยไปไกล ในวันที่ผมคิดว่าไม่มีอะไร หรือพ่อที่จู่ๆก็เงียบไปเมื่อผมถามถึงเรื่องราวในอดีตของพวกเขา ผมมักจะคิดว่านั่นคงเป็นเรื่องส่วนตัวของคนเป็นผู้ใหญ่ จนกระทั่งวันนั้น วันที่ผมตัดสินใจทำความสะอาดห้องเก็บของเก่าๆ ที่ไม่เคยมีใครแตะต้อง ห้องเก็บของเป็นเหมือนแคปซูลกาลเวลาที่เต็มไปด้วยของเก่า เสื้อผ้าที่ไม่ใส่แล้ว หนังสือที่อ่านจนเปื่อย และกล่องไม้เก่าๆที่เต็มไปด้วยฝุ่น ผมค้นพบลิ้นชักไม้เล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ใต้ชั้นวางของที่พังแล้ว มันถูกปิดตายด้วยแม่กุญแจเก่าคร่ำคร่าที่สนิมเกาะจนแน่น ผมใช้แรงทั้งหมดงัดมันออก ด้วยความอยากรู้ที่เหมือนโดนดึงดูดเข้าไปในห้วงลึกของอดีต ภายในลิ้นชักที่มืดมิดนั้น มีเพียงของไม่กี่ชิ้น ผ้าอ้อมเด็กสีขาวซีดจาง ตุ๊กตาหมีตัวเล็กๆที่แขนขาดข้างหนึ่ง และภาพถ่ายใบหนึ่ง ภาพถ่ายใบนั้นไม่เหมือนรูปอื่นๆที่ผมเคยเห็นในอัลบั้มครอบครัว มันเป็นรูปเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ใบหน้ากลมแป้น ดวงตากลมโต ผมสั้นประบา เธอกำลังยิ้มแป้น หัวเราะร่าเริงอยู่ในอ้อมกอดของพ่อและแม่ของผม ทั้งคู่ดูอ่อนเยาว์กว่าในปัจจุบันมาก รอยยิ้มของพวกเขาในภาพ มันเปล่งประกาย สดใสและเปี่ยมด้วยความสุขอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ความสุขที่ดูเหมือนจริงแท้และสมบูรณ์แบบกว่ารอยยิ้มที่พวกเขามอบให้ผมเสียอีก และที่สำคัญที่สุดคือ วันที่ระบุไว้หลังภาพ มันเก่ากว่าวันเกิดของผมหลายปี หัวใจของผมเต้นรัว มือสั่นเทา ผมจ้องมองภาพนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เด็กคนนี้ใคร ทำไมผมไม่เคยเห็นเธอมาก่อน ทำไมพ่อแม่ถึงไม่เคยพูดถึงเธอเลย เคยเห็นเธอมากก่อน ทำไมพ่อแม่ถึงไม่เคยพูดถึงเธอเลย ความรู้สึกสับสนปนเปกับความเจ็บปวดบางอย่างที่เริ่มก่อตัวขึ้นในอก ผมจำได้ว่าตอนเด็กๆ ผมเคยถามแม่ถึงรูปตอนเด็กของผม แม่มักจะตอบว่า โอ้ย รูปเก่าๆนะลูก มันเยอะแยะไปหมดเลย หรือไม่ก็ รูปต้นตอนเด็กๆ น่ารักที่สุดเลยลูก ใครจะไปเก็บรูปอื่นได้ดีเท่ารูปล่ะ คำพูดเหล่านั้นที่เคยฟังดูอบอุ่น ตอนนี้กลับฟังเหมือนคำโกหกที่ถูกร้อยเรียงอย่างประณีต ผมเดินออกจากห้องเก็บของพร้อมกับภาพถ่ายในมือ หัวใจเต้นโครมครามจนแทบจะทะลุออกมา ผมพบพ่อกับแม่กำลังนั่งดูทีวีอยู่ในห้องนั่งเล่น พวกเขาหันมามองผมพร้อมรอยยิ้มอย่างที่เคยเป็น ไปทำอะไรมาลูก ทำไมตัวมอมแมมเชียว แม่ถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ไปรื้อห้องเก็บของมาครับ ผมตอบเสียงสั่นเล็กน้อย แล้วผม ผมเจอรูปนี้ครับ ผมยื่นภาพถ่ายนั้นให้แม่ แม่รับไปดู ใบหน้าของเธอซีดเผือดลงทันที รอยยิ้มบนใบหน้าพ่อเลือนหายไปในพริบตา แววตาของทั้งคู่เปลี่ยนเป็นความเจ็บปวดที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน มันเป็นความเจ็บปวดที่ลึกซึ้งและมืดมิด นี่ใครครับแม่ ผมถาม เสียงของผมเบาหวิว ทำไมผมไม่เคยเห็นรูปนี้เลย แม่มองพ่อ พ่อหลบสายตาไปทางอื่น โอ้ย รูปเก่าๆนะลูก อย่าไปสนใจเลย แม่ตอบ เสียงของเธอแหบพร่า เด็กที่ไหนก็ไม่รู้ แม่ก็จำไม่ได้แล้ว ผมรู้สึกเหมือนโดนตบหน้าอย่างแรง แม่ครับ นี่รูปแม่กับพ่อไม่ใช่หรอครับ แล้วเด็กคนนี้ใคร ผมแทบจะตะโกนใส่หน้าแม่ ความผิดหวังและโกรธแค้นประดังเข้ามา จนผมควบคุมตัวเองแทบไม่ได้ พ่อลุกขึ้นยืน สีหน้าเคร่งขรึม ต้น ทำไมพูดกับแม่แบบนั้น แล้วทำไมพ่อกับแม่ต้องโกหกผมด้วยครับ ผมรู้สึกเจ็บปวดจนน้ำตาคลอ ผมไม่เคยเห็นเด็กคนนี้ ไม่เคยได้ยินชื่อเธอ ไม่เคยเลย ทำไมครับ ทำไมพ่อกับแม่ถึงปิดบังเรื่องนี้กับผม แม่ทรุดตัวลงบนโซฟา มือสั่นเทา เธอเอามือปิดหน้าแล้วเริ่มสะอื้นเบาๆ พ่อเดินเข้าไปกอดแม่ พยายามปลอบโยน แต่สายตาที่มองมาที่ผม กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความเหนื่อยล้า ต้น ลูกฟังพ่อนะ พ่อเริ่มพูด เสียงของเขาหนักอึ้ง มันเป็นเรื่องที่พ่อกับแม่ไม่อยากให้ลูกรู้ ไม่อยากให้ลูกต้องเจ็บปวด เจ็บปวดอะไรครับ การโกหกของพ่อกับแม่นั่นแหละที่ทำให้ผมเจ็บปวดที่สุด ผมตะโกนกลับไป เด็กคนนั้นใคร บอกผมมาเดี๋ยวนี้ ตกลงใครคือลูกแท้ๆของพ่อกับแม่กันแน่ ผมหรือเด็กคนนั้น ความเงียบเข้าครองห้อง มีเพียงเสียงสะอื้นของแม่ที่ดังแถวเบา พ่อถอนหายใจเฮือกใหญ่ เขาปล่อยมือจากแม่แล้วหันมาเผชิญหน้ากับผมอย่างเต็มตัว ดวงตาของเขาแดงก่ำด้วยความเจ็บปวดที่ถูกเก็บงำมานาน เด็กคนนั้นคือแพร พ่อพูดเสียงของเขาแหบแห้ง น้องสาวของลูก แพรเป็นลูกคนแรกของเรา คำว่า น้องสาวทำให้โลกทั้งใบของผมหยุดหมุน ผมไม่เคยมีน้อง ไม่เคยมีพี่ ไม่มีใครเลย ผมคือลูกคนเดียวมาตลอดชีวิต แพร เธอเสียไปตั้งแต่ยังเด็กมาก พ่อพูดต่อ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความปวดร้าว เป็นอุบัติเหตุ เราสองคนเสียใจมาก เสียใจจนแทบจะไม่มีชีวิตอยู่ต่อได้ แม่พยักหน้าทั้งน้ำตา เรา เราไม่รู้จะทำยังไง เราอยากมีลูกอีกครั้ง อยากให้มีใครมาเติมเต็มช่องว่างในใจเรา แล้วผมล่ะครับ ผมถาม เสียงของผมสั่นเครือ ผมคือคนที่มาเติมเต็มช่องว่างนั้นหรอครับ ผมคือตัวแทนของแพรหรอครับ พ่อกับแม่เงียบไปอีกครั้ง พวกเขาหลบสายตาจากผม ผมมองเห็นความจริงอันโหดร้าย ฉายชัดในแววตาของพวกเขา ทุกอ้อมกอด ทุกรอยยิ้ม ทุกคำว่ารักที่ผมเคยได้รับ มันไม่ใช่ของผมทั้งหมด มันถูกแบ่งปันกับเงาของเด็กอีกคนหนึ่งที่ไม่เคยมีโอกาสเติบโตขึ้นมา ต้น เด็กอีกคนหนึ่งที่ไม่เคยมีโอกาสเติบโตขึ้นมา ต้น ลูกคือลูกของพ่อกับแม่นะ แม่พูดเสียงแผ่วเบา เราเลี้ยงลูกมาด้วยความรักทั้งหมดที่มี ความรักที่มาจากความเจ็บปวดของพวกคุณเหรอครับ ผมถามกลับไป ความรักที่มองผมเป็นแค่เงาของใครอีกคน ตลอดเวลาที่ผ่านมา พ่อกับแม่เคยรักผมในฐานะต้นจริงๆหรือเปล่า หรือแค่รักผมเพราะผมทำให้ผมลืมแพรได้ชั่วคราว คำถามนั้นแขวนอยู่ในอากาศ ไม่มีใครตอบได้ ความจริงที่เปิดเผยออกมาไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกโล่งใจเลย กลับกันมันเหมือนมีมีดกรีดลงกลางใจผม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า บ้านที่เคยคิดว่าอบอุ่น กลับกลายเป็นสุสานของความลับที่รอวันฝังกลบ และผมคือผู้เฝ้าสุสานนั้นไปตลอดกาล